ຝາກຮັກຝາກໃຈ ຝາກໄປຕາມລົມ ເຖິງແມ່ຕາຄົມສາວລາວຕ່າງແດນ ຜູ້ຍິງຊື່
ສະບາຍດີ.
ອັນນີ້ນ້ອງຫຍັງນີ້?
ຫຼ້ານາງ.
ຫຼ້ານາງ ຫຼ້ານາງເອີຍ ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ อันนี้ขายเครื่องบ่?
ແມ່ນ.
ເປັນຮ້ານເຊເວັ່ນອີເລເວັ່ນບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ຮ້ານທຳມະດາ.
ຮ້ານທຳມະດານີ້ເນາະ. ອໍ มีเครื่องอีหยังแน่?
ມີຂະໜົມ ແລ້ວກໍ
มีขนม
ແລ້ວກໍເຄື່ອງກິນ.
เครื่องกิน เครื่องกินก็มี เครื่องใช้มีบ่?
ມີ.
ປະເພດອີຫຍັງແນ່ເຄື່ອງໃຊ້ເຮົາ?
ເຄື່ອງທາໜ້າ ແລ້ວກໍເຄື່ອງໃຊ້ ເສື້ອຜ້າ.
ອໍ ເຄື່ອງทาหน้า มีเครื่องใช้นำ.
ແມ່ນ.
สบู่ ยาสีฟัน มีครบเบิดเลย
ມີ.
สมมุติว่าสบู่นี่ก้อนหนึ่งจักกีบ?
ມີກ້ອນ 7000 ແລ້ວກໍແພງກວ່ານັ້ນກໍມີ.
แพงกว่านั้นก็มี
ແມ່ນ.
สบู่แบบรักษาหัวใจมีบ่?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ. ອໍ ບໍ່ມີເນາະ. ยาสีฟันเด้ ยาสีแข้วบ่เขาฮ้อง?
ແມ່ນ.
ເຂົາຮ້ອງຢາຫຍັງ?
ຢາສີຟັນ.
ยาสีฟันคือกัน สีแล้วฟันหลุดออกมีบ่?
ບໍ່.
ບໍ່ມີເນາະ.
ສີແລ້ວຟັນຂາວ.
โอ้ สีแล้วฟันขาว ບໍ່? ເຈົ້າຊື່ຈັ່ງໃດນະ? ຫຼ້ານາງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ນ້ອງຫຼ້າ ນ້ອງຫຼ້າເນາະ ຮ້ອງນ້ອງຫຼ້າກໍໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ໄດ້.
น้องหล้ามีแฟนหรือยังนี่?
ມີແລ້ວ.
ມີແລ້ວ. ປາໂທ້ ເວົ້າບໍ່ຈົ່ງແທ້ເນາະ. อายุจักปีแล้ว ขอโทษ?
14.
14 ปีแล้ว มีแฟนแล้ว
ມີແລ້ວ.
ໂຄງການຊິແຕ່ງງານເລັວໆນີ້ບໍ່?
ບໍ່.
ອີກຫຼາຍປີເນາະ.
ແມ່ນ.
ຍັງຮຽນໜັງສືຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຮຽນລະ.
ບໍ່ໄດ້ຮຽນແລ້ວ. ຈົບ ປ.ໃດ?
ປ.5.
ປ.5.
ໂຮງຮຽນຢູ່ໄກ.
ຢູ່ໄກໂພດ ກໍເລີຍເອົາມາຂາຍເຄື່ອງ.
ແມ່ນ.
ມີເສື້ອກັນຝົນບໍ່?
ມີ.
ໃສ ເອົາມາໃຫ້ເບິ່ງດູ ລາຄາຈັກກີບ? ເພິ່ນໄປເອົາເສື້ອກັນຝົນມາໃຫ້ລະພີ່ນ້ອງ. อันนี้ราคาเท่าไหร่?
ແມ່ ລາຄາເທົ່າໃດແມ່? ພໍເທົ່າໃດນີ້ນະ?
ຮະ?
40,000.
40,000 ลดให้ได้บ่?
ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້. ໂອ້ຍ ແມ່ຄ້າຫຍັງຄືຈະຕັບດຽວຊະເນາະ. ເອົາ 40,000 ກໍ 40,000 ใส่ถุง มีสีอื่นอีกบ่?
ຮະ?
มีสีอื่นบ่?
ມີ.
สีหยัง?
ມີ.
สีหาเห็ดมีบ่? ເອົາສີນ້ຳເງິນ ເອົາສີນ້ຳເງິນ ມັນຍັງເຂົ້າກັບຄົນຫຼໍ່ໆແບບລຸງນີ້ເດ້. ລຸງຫຼໍ່ຢູ່ບໍ່?
ຫຼໍ່.
ຮະ?
ຫຼໍ່.
ແທ້ຫວາ?
ແທ້.
ເບິດກະໂຕລຸງນີ້ມັກອີຫຍັງ?
ບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ຮູ້.
ມັກແຂ້ວ.
ວ້າ
ມັກແຂ້ວ.
ມັກແຂ້ວ. ເອົ້າ ຂອบใจเด้อ บ๊ายบาย ใส่ถุงหน่อยไหม?
ນ້ອງຫຼ້ານາງ ແມ່ມື นี่นะ
ເລາະເຂົ້າມາຈົນຮອດບ້ານອີຫຍັງບຸນີ້. ສະບາຍດີ. ຮະ?
ໄມ້ 2000.
ໄມ້ 2000 <laughs> โอเค
ຊີ້ນໄມ້ 2000 ລູກຊີ້ນໜຶ່ງເນາະ.
ไม้ละ2,000
แมงวันเนี่ยมันตอบผู้สาวงามนะพี่
โอ้ยมีวันตอนอย่าง
ตอบผู้สาวงาม ตายเลย ได้ผ่านได้ในหลานลูกของผมได้
ไปสาม
10ไม้
ลบ
10ไม้เท่าใด
ไปลบนี่เลยแคปชั่นนะพี่
สาว
20,000
รอ
บ่
ก็ลบพอได้ก็ลบประจับเลย
ลบ
ลบแล้วออกเลย
ลบจริง
แม่ค้าขายกันแม่ค้าขายของ เสียใจกับหมู่เพิ่นน่ะอ้ายคนงามแต่ว่าเพิ่นเสียใจนำเด้อผู้บ่าวเพราะว่าเพิ่นว่ามีแฟนแล้วทั้งสองคนว่าซั่น <laughs> แท้บ่ลูกฮะ ฮะ แท้โอ้แท้แต่ว่าเดี๋ยวกะเขาบ่สนใจหรอกตรงนั้นนะเขาจะสนใจลูกชิ้นเพิ่นว่าสิแซ่บบ่อ่ะมากินลูกชิ้นน้ำเดียวก็ลุงอ่ะมากินเลย
กิน
มากินน้ำกันเอาลูก
เจ้า
เอาแล้วไปกินน้ำกันแล้ว
เจ้ากับเจ้ากับ
กินเดี๋ยวกินเป็นกินรถ
กินเจ้าแล้วเจ้าเอา
กินมา
เพิ่นอายเนาะ
เอาไหม
เอาลูกกิน
จับให้เราจับให้เรา จับไปให้เราไม่หนึ่งเดให้เราเออนั่นแหละเราก็กินแล้วบัดนี้ เราก็ย่อยใส่ตีนเราอีกบัดนี้เนาะ
กินลูกกินเลย
ฮะ กินลูกเดียวก่อนนะ
เออ
อืม
แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บ
บ่แซ่บ
น้องหลาเด้แซ่บบ่
บ่ฮู้
โอ้ย เห็นมันเว้ายาก
แม่ค้าก็บอกว่าโอ้แซ่บประตัวเอาไม่เด้อ
โอ้โหเพราะว่าเจ้าของห้างก็ได้
เจ้าของห้างกันแหละลูกโอ้ย กินเป็นธรรมชาติ บ่ถามไป
พี่น้อง
กับมันหิวพอดีก็เลยมากินข้าวครับ
โอ้ย
กินลูกชิ้นครับเป็นแม่ค้าน้อยคนนี้แหละ
นี่ฮะ ลูกชิ้นไม้ ละ2,000
ไม่ละ 2,000 ขายดีบ่ลูก
2,000 กีบ
กินลูกชิ้นแก้มผู้สาวเลยครับพี่น้องเด้อ
มือหนึ่งขายดีบ่
ก็
ลุงปีเตอร์กินลูกชิ้นแก้มผู้สาว
โดบานเลย
บ่ปานใดติ
แม่
เดี๋ยวพอดีอะครับผ่านกล้องลุงเนี่ยลูกสิขายมือหนึ่งนี่แป๊บเดียวกับเบิด เดี๋ยวจะมีผู้บ่าวว่าอื่นมาซื้อนะ <laughs> เอากินลูก
ลูกชิ้นเย็น
บ๊ายบาย
โอ้ย เฮ็ดเป็นเบิดอันใด